มาเถิดเอ่ยเอ๋ยลาแม่มา มาหรือมา แม่มา เอ็งมาแล้วข้าก็ไป
แล้วเองจะไปทำไมเร็วขนาดนี้ล่ะฮะ
โอ้โห
เพิ่งจะมาเนี่ยฮะ
คนอะไรดำชิบหาย
อ้าว เอาซะแล้ว
นี่ถามจริงๆเถอะ
ว่าไงจ๊ะ
เขาขาวทำไมไม่ออกมาวะมึงปล่อยลูกพระราหูออกมาได้เหรอ
แกนี่ไม่รู้อะไรซะแล้ว
ฮะ นี่ไอไอตาปะเงินปลาทองมึงไม่ออกมาฮะ
แกจะไปยุ่งอะไรกับลูกๆฉัน ฉันยืนอยู่ตรงเนี้ยคุยกับฉันก่อนสิจ๊ะ
โอ้โหแทนที่จะแทนที่จะเริ่มต้นเป็นมงคล มึงกลัวผลิตลูกดำกันทุกคนนะมึง
ทำไมจ๊ะ
มึงเห็นกูเป็นพวกแอฟริกาเหรอ
พ่อจ๋า ฉันจะบอกอะไรให้นะจ๊ะอันนี้เป็นความลับไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะจ๊ะ
ฮะ อะไรจ๊ะ เออ
ไอ้ดำดีเนี่ยสีมันไม่ตกนะจ๊ะ
อ๋อ ดำดีดำเด่นเห็นเป็นชั้นไหน ดำดีเด้งได้ดูดดำจ้วบ
อุ้ยพ่อรู้ดี
อ๋อ เออเอาดำก็ดำวะ
ลองสักหน่อยนะจ๊ะพ่อนะ
เออ มาเถิดแม่พันธุรัตน์ส่วนสัตว์ก็ตึงเต่ง แม่เพลงกูจะทำแม่พันธุ์ถ้าได้เป็นเมียฉันคงมันถึงจะ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะจ๊ะ
อะไร
ฉันไอ้ไอ้แต่งตึงเนี่ยฉันก็ชอบอยู่นะ
เออ
แต่ไอ้พันพันธุรัตน์เนี่ยฉันไม่เข้าใจอ่ะ
ตึง
ฉันไม่ไม่ชอบอ่ะ
ก็ ก็หุ่นแม่
มันเหมือนยังไงจ๊ะ
แม่พันธุรักษ์เนี่ยเขาเป็นคนที่รักมั่น มั่นคง
อ๋อ
เคยดูไหมละครพระสังอะพระสังอะฮะสังทองเคยดูไหม
ก็เคยดูอยู่นะแต่แต่
โอ้โหสังทองจะหนีไปไหนแม่พันธุรักษ์แกรักของแกแกยอมตาย เพื่อลูกแกอะ
แต่ฉันว่ามันไม่ใช่อ่ะ
เออ ไม่ใช่เหรอ
แกไม่ได้สื่อความหมายแบบนั้นน่ะ
กูถามจริงเลย
ยังไงพ่อ
พวก
ฮะ
แม่อย่าไปยอม
ผู้หญิงอ่างทองนี่ผิวอย่างนี้ทุกคนไหม
สู้เลยแม่
ไม่ทุกคนไม่ทุกคน
เกือบเกือบนะ
ฮะ
ไม่ทุกคนชนะพร้อมกัน
เหรอ
อ่าแม่ฉันก็สวย
แม่เองก็สวย
แล้วจะไม่สวยตรงไหน
เออสวย
ฮะ
ดูสิ
สวย
มาดูสิมาดูใกล้ๆนี่ มา
อ๋อ
มาดูสิ
เออ
เออ
เออ แม่คนนี้เขาสู้คน
แม่เพลงหรือว่าแม่พันธุ์ละถ้าเป็นเมียฉันละคงมันถึงใจ
ชาชา
จะซื้อไข่สักซองแพงและพวกกินเอาแรงกันอ่อนล้า
ชาชา ชาชา
พอละจ๊ะ
จะทำนาดำของน้องกูจะแทงตรงน้องโหกน้องนางมาเถิดนะ
ว้าว โอ้ ชาชา ชา
แม่มา
จ้ะ
มาหรือมา
ชาชา
แม่มามาเต้นกำยำยา เฮ้ยกันไรนา นี่เอ้ยเอ้ยมาเต้นกำยำยากันในนานี่เอ้ย
แล้ว
อุ้ยเสียงหวาน
เอ
เออ
ไม่ต้องมาใกล้ก็ได้
ย ไอ้ลาพ่อมาหรือมาพ่อมา มาเถิดนะพ่อมา
เดี๋ยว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 ไอ้หนูเคียวนะเคียว
ชาชา
จ๋า
นะหน้าดังกูยิ่งไม่มีอยู่มึงตวัดมาเนี่ยไปหมดเลยนะ
ฉันเรียกไงจ๊ะ
ฮะ
ฉันเรียก
โอ้โหมึงเรียก เอาเอาเคียวหลบหลบหน่อยก็ได้
บ้านฉันเรียกแบบนี้จ้ะ
โอ้โหเอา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 มึง
พ่ออย่าไปแพ้เขาสิ
ฮะ
อย่าหนีสิพ่อ อย่าหนีเขาสิพ่อ
กูมากูไม่ได้หนีกูมาตั้งหลักกูมาตั้งหลัก
เมื่อกี้เรียกเป็นคนเรียกฉันมาเองไม่ใช่เหรอจ๊ะพ่อ
กูไม่ได้เรียกเลยกูเรียกไอ้ตัวอื่นเนี่ยคนอื่นเนี่ย
ก็พ่อบอกมาเถิดนะแม่มา
โอ้โห
แม่ก็มาสิจ๊ะ
โอ้
เออ นี่เขาตัวแม่เลยนะพ่อ
โอ้ เอาเถอะแม่คุณเอาเถอะแม่จะมายังไงก็เอาเถอะกูกูจะพยายามรับกูจะพยายามรับ
ดีมากจ้ะ
อ่า
ฟังได้ยังจ๊ะ
โอ้โหเฮ้ย
เอาเอาเลยแม่
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
มันเหมือนชีวิตจริงมาเลยว่ะ
พ่อพ่อ
ฮะ
ชีวิตอะไรพ่อจ๋า
พ่อ รางวัลมาแล้วพ่อ
โอ้ เอาว่ายี่สิบบาทยี่สิบบาทกูก็เอา
อ่ะพ่อ ทำไม ทำไมพ่อได้คนเดียวอ่ะ
ฮะ ฮะ
อ่ะพ่อ
เอา
ตามกฎ
เอาเอาเอาแบ่งเอง
เออ
อ่า อ่ะลูกๆเก็บไปให้แม่หน่อยลูกนะ
เออ
กูบอกแล้วว่าอย่า
เขากะกินอะไรแล้วพ่อ
บอกแล้วอย่าเพิ่งเอามาให้ตอนนี้อย่าเพิ่งมาให้ให้หลังเวทีทีหลังนะมึงให้ตอนนี้เขาก็งับของกูไปแดกหมด
พ่อจ๋าพ่อเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายนะจ๊ะ
เออ จะจะ เสมอจ้าเสมอ
เริ่มยังไงตอนท้ายก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะพ่อ
เออ กูว่าเจ๊กูโหดแล้วมึงโหดกับเจ๊กูอีก
ไม่โหดหรอกจ้ะพ่อหรอกฉันไม่ได้เก็บไปไว้ไหนหรอก
เหรอ
มันเป็นเงินของเรา
ฮะ เอาไปเลย
แม
จ้า
่
เฮ้ยนี่ยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้มันหมายกันเลย
แม่
มันบอกว่าเป็นเงินของมันแล้วเว้ยเฮ้ย
ไม่ ไม่ใช่เงิน เงินของเราอะไรล่ะ
อะไรอ่ะ
ผัวมันนั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยเมื่อมันเก็บใช้กับผัวมันน่ะ
เออ กูเห็นผัวมันกินข้าวกับไข่ดาวทุกวัน เอาเอาเถอะแม่คุณเอาว่าไป
มาเถิดนะพ่อมา
โอ้โห เสียงหวาน
มาหรือมา
ช้าช้า
พ่อมา
ช้าช้า
ฝนกระจายปลายนา
ช้า ช้า ช้า
แล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่
ให้
ย
ไปกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราชาแม่ไป ไปหรือไป แม่ไป
ช้าช้า
ไปชมนกกันที่ในป่า ไปชมพฤกษากันที่ในไพร
เอ่อเดี๋ยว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 อาจารย์สมเจตครับ
ไปชมนก
นี่เต้นกรรมนะครับ
เป็นกรรม
ไม่ใช่พระรอลงสวน โอ้ยไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ โอ้ยเอาแบบเอา
จริงๆจ้ะพ่อ
เอาเออเอาแบบชาวบ้านชาวบ้านเขาเล่นกันได้โอ้โห นึกว่าพระลอลงมาเองเสียงน้ำเนอะ
อ่า
อ้าว
ไปชมนกกันที่ในป่า
เออ
ไปชมพฤกษากันที่ในไพร ไปชมนกกันที่ในป่า ไปชมพฤกษากันที่ในไพร ไปชมชะนีผีไพร กันที่ในดงเอ่ย
ไปชมชะนี
ไปกันเถิดนายเอ่ยเอ่ยราไปไปหรือไป
ชะชะ
ไปน้องเดินขยิกจิกไหลตามก้นพี่ชายไปเอ่ย
น้องเดินขยิกจิกไหลตามคนที่ชายไปเอ่ย
บินกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่พี่อา
เต็ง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 
เอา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 เดี๋ยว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 
นี่ เดี๋ยวก็ขอขอขอโทษเถอะแม่คุณนี่ถามจริงๆเถอะมึงเก็บกดมากเลย
แต่ละตัว
เอ้า นี่คุณอลันเหรอพี่คะ
ฮะ ครับผม
หม่อมฉันนึกว่าพานบูนซะอีก
โอ้
อ๋อมโนรา
มโนรา
ไม่ใช่
มโนราเนี่ยเพคะ
กูก็นึกว่าใคร
ทำไม
เอาใครอ่ะ
ดำดงนี่เอง
ไม่ไม่ใช่คนละเรื่อง
เอาคนละเรื่องอ่ะ
คนละเรื่องกัน
อ๋อพี่ วันนี้ผัวไม่ตีระนาดเหรอฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะคิดบัญชี
ทำไมอ่ะ
อ่า
ผัวหนูโดนงานทีไรอ่ะ กลับไปฟ้องทุกที
อ่า
โอ้แม่
เลย
อ่า
ข้าวกระเด็น
เอาไปฟ้องอะไร
อ่า
ฟ้องว่าด่ามึงอ่ะอีบ้ามานี่อีบ้ามานี่
ล่ะ
โอ้เอาแล้ว เอาจริงแล้ว
ผัวกูอ่ะ
ใจเย็นนะคนละคนกันนะ
มึงอ่ะ
อ่า
เดี๋ยว
มันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยว
พอ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว เอา เอาเลย เอา
อีบ้ามานี่
เอามามาเอา
เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
กูจะกูกูเห็นหัวมันอยู่แถวเนี้ย
ไอ้บอยมึงมานี่
เออ
อ่า
ผัวกูอะ
เอา
ว่า
ยังไง
กลับบ้านไปอ่ะโดนงานอ่ะฟ้องกูทุกวัน
ว่าไง
โอ๊ย ขอโทษคือกูมีคนกลับบ้านแต่กูลืม
เดี๋ยวยังไงวะ
ใจเย็นๆนะลูกนะใจเย็นใจเย็น
นี่ นี่กูไม่สงสัยเลยกูไม่สงสัย.
เดี๋ยว
ทำไม
ทำไมหัวแม่งเที่ยว
เอายังไงเอา
เอาเริ่มใหม่
อ่า
เอา
หัวกูโดนงานมาฟ้องกูทุกวัน
อ่า
ต่อขาตีละนาดมึงอะไม่
เอา
อ่า
เอามึงอะ
เอา
ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาแล้วมันไปตรงไหนวะไอ้แก
ใครใครวะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
โอ้โดนไม่ได้โดนในบอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ได้ด่า
ใช่ไหม
เออ
ซ้อมละครซ้อมละคร
มันด่ากู
ละครพ่อ
ซ้อมบทพ่อเอายังเอายัง
เขาซ้อมละคร
มันเรื่องอะไรมันซ้อมเรื่องอะไรฮะ
นี่ มันสวยไปว่ะ
เอาสวยไปเหรอ
เอาแบบพื้นบ้านพื้นบ้านเลย
เอาบ้าน อ่ะได้พ่อเอาพ่อมาพ่อจัดมา
เออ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  อะบินกันเถิดนางเอ๋ย
พื้นบ้านพื้น้บ้านอย่างนี้เลย
โอ
ไอ้ไอ้
บ้า
เอาปล่อยปล่อยให้เรา
บ้าน
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป เดี๋ยว
ไอ้แบงค์
เดี๋ยว
ไอ้บอลไอ้แบงค์
สามพ่อ
มึงมึงฆ่าอะไร
มา
อ่ะ
มึงฆ่าอะไร
อ่ะ
มา
อะไรพ่อ
พ่อ
กูปราบแม่ง
พ่อ พ่อ พ่อ
ใจเย็นๆว่า
พ่อ
เซฟ
ฮะ
เซฟ
อะ
มึงเล่นอะไรนิดนึงนะ
อะไร
พอต่อไปคราวหน้าเรื่องต่อไปมึงเป็นนางเอกมึงอย่าลืม
ไม่ไม่อยากตลกมากเดี๋ยวเขาไม่ให้เล่นนางเอกแล้ว
เออเอา
นี่ไม่ตลกเหรอเนี่ย
ไม่ค่อย
เออ เอาธรรมดา ธรรมดาพอ
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถามชื่อท่าก่อนกูเตรียมมาแล้ว
แม่โอ้โห
เออ
ท่าอะไร
อะไร
อยากรู้ว่าท่าอะไร
เอาผ้าอะไร
เอาท่าอะไรเอา
ท่านี้ชื่อว่า
เออ
บินงงในดงแคนนาบิส
โอ้โห
แคนนาบิสแปลว่าอะไรถามคนละหน้า
เฮ้ยคารามิแปลว่าอะไรวะฮะคารามิมันบอกให้ถามคนละได้ฮะฮะอ่าบินลงในตรงคารามิอ่าเจอกูเจอกู
อะไรพ่อ
เจอกูอ่าเออกูล่อนลงในดงคาราเบล
อะไร เออ
เฮ้ย ไปพ่อจะร้องแล้วหนูจะร้องแล้ว
อ่ะเอานะเอาเอาธรรมดา
เอาจริงยังเนี่ย
เอาแล้ว
ธรรมดาพอแกอย่าอย่าเยอะมากฉันกลัวว่ะเอาจริง
โอเคเอาปกปกตินะแก
เออ
โอ้ยากเลยปกติ
มึงอย่าไปใกล้มันนะมึง มึงดูสะโพกมันจะต่อหม้อ
ไอ้ละบูลลี่อะบูลลี่
เดี๋ยวเขาก็ว่าบูลลี่เอาอีกข้อนะ เอา
ครับอ่ะ
อ่ะ
บินกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลาแม่บิน บินหรือบินโอ้โหแม่บิน
ช้าช้า
บินเถิดนะแม่บินเอ้าบินหรือบิน แม่บินสองตีนกระทืบดินใครเลยจะบินไปได้อย่างเจ้าสองตีนกระทืบดินใครเอ้าว่าแล้วนะ
โอ้ยโอ้
บินหื
ย โห
ม
จะกระทืบอะไรแรงขนาดนี้อะ
ก็บอกให้เบาๆไง
โอ้ อุ้ย
กูกูบอกแล้วว่าสะโพกมันหนักขามันเลยรับไม่ได้
อ่า
เนี่ย พ่อเล่นขนาดเนี้ย งานหน้าไม่ต้องนางเอกแล้วอ่ะ
เออ
กูยิ่งบอบบางอยู่เบา
นี่มาเล่นตลก มาเล่นมาเล่นตลกกับพวกฉันเถอะเอาจริง
เออ
ๆ ไม่เอาพี่
เอาสองตีนกระทืบตีนใครเลยจะบินไปได้อย่างเจ้าใส่งอกขาวขาวลำกำงามเอ่ย
เอานะ บินกันเถิ นายเอ่
โอ้โหเสียงดีจริง
ยรา
ชา
บินบินหรือบิน
ชา ชาชา
ไอ้หนู
บิน
ไอ้หนูเฮ้ยเฮ้ยเสียงมันขัดกับบุคลิกว่ะ
ทำไมอะพ่อ
เสียงขัดกับบุคลิกเหลือเกิน เมื่อกี้มันยังแจ๊ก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 อยู่เลยแล้วเก๋เก๋
จริงๆ เป็นคนสวย
อ่า
และเรียบร้อย
เออเขาเป็นคนสวย
เออ
เป็นนางเอกเข้าใจเปล่า
เป็นนางเอก กูว่ากรมศิลป์น่าจะล้มว่ะ
โอ้
คนสวย
เขาเป็นคนสวยเสียงก็ต้องสวยตาม
เออ
เออ
เออหน้าตาพ่อ
ขอขอลองได้ยังแต่คนอื่นไม่ได้เล่นนะนะพ่อนะเออ
เอาเอาเชิญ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 แม่คุณเชิญ
เอามา
เอาแกร้องสิแต่ร้องไปแล้วว่า
เสียงไหน พี่โอ๊คค่ะ
มึงถ้าร้อง
พี่โอ๊คค่ะ ขึ้นให้น้องหน่อยได้ไหมคะ ขึ้นเพลงอะค่ะ ขึ้นเพลงอะค่ะเอาเลยค่ะ
อ่าไง มึงเคาะได้ไงฐานะผัวมึงเป็นระนาดมึงมึงเออ
นี่ฝาแฝดผัวหนูเอามา
เออ
อีกเสียงหนึ่ง
อีกเสียง
อีก ไม่ไม่เออ
เออ
เสียงเนี่ยเสียงเนี่ย
เอาเนี่ยเสียงเนี้ยเอา
อะไรแก
บิน เอาบินดิเอา
อะ
บิน เอา
นี่
เอาไปบินซะแล้ว
เบนไปทางนู้นแล้วเนี่ย
นี่ นี่ นี่ขอโทษเถอะ มึงแดกเหล้า
พ่อ
ใครส่งอะไรให้กินบ้างอะ
ห้าเม็ด ห้าเม็ด
โอ้โห
บินกันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยรา
ชาชา
พาบิน
ชา
บินหรือบิน
ชาชา
พาบินมาหาหงส์ทรงศิลป์
โอ้โหสวยจริงว่ะ
อ่า
พอแล้วจะกลับแล้วบินไปตามลมเอ๋
โอ้โห
ย
จบได้
ของสองสิ
ของทรงศิลป์ต่างคนต่างบินไป
โอ้โหเสียงทุบเสียงทุบมาเลย
แหม
อะไรอ่ะ
มึงดัดเหลือเกิน มึงเอาเสียงมึงเตไปตามผู้หญิงที่ทำไมเล่า
เสียงหนู
ฮะเอาเสียงแมนแมนๆเสียงแมนแมนๆ
เสียงหนู เสียงที่ออกปะเนี่ย
เออ
ออกออก
ออกนะ
อ๋อ
ออกไอ้มึงอะออกออกไปได้แล้ว
เสียงมัน
มึงเอาเหรอ
เวน
เอาสักที
รอนหรือรอน
ชาชา
แม่รอนรักนะ
เอา
โห
นี่
อีตัวนี้
นี่
เดี๋ยว
นี่กูว่าไอ้ตัวนั้นหนักไอ้ไอ้นี่จับ
อีตัวนี้น่ากลัว
โอ้โห
ลูกขยะแขยงอ่ะ
โอ้โห นี่ถามจริงเหรอที่บ้านหรือปั่นปั่นพริกขายเหรอ
ไอ้โห
ฮะ
เฮ้ยเอาดีๆ
เออ
แม่เพลงที่นี้น่ากลัวว่ะ
ฉันมีผัวแล้ว
เดี๋ยวมึงเป็นพ่อเพลง
เอาละ
มึงเป็นพ่อเพลงวันเนี้ยเออ
เอาละ รอนหรือรอน
ชาชา
แม่รอน
ชาชา
รูปร่างละเหมือนนางระบำละเออช่างลำละแม่คุณช่างรอน รูปร่างละเหมือนนางระบำละแม่เออช่างรำละแม่คุณช่างรอนละอ่อนแอนนะแขน อ่อนรูปร่างเหมือนมอนรำเอ่ย
ร่อนกันเถิดนายเอ๋ยอย่าหนีสิ
เอ้ยดูเว้ย
มึงอย่าเข้ามาใกล้กูมีพระ
ครูครับ
ดูดูเว้ยมึงอดอยากมานานแล้วฮะชีวิตนี้ไม่เคยเจอบุรุษเพศเลยฮะฮะ
มันไม่เป็นมงคลพ่อไม่เป็นมงคล
ฮะ อีนี่มันไม่ใช่บุรุษเพศนะ
เออ
อ่า
นี่ดูทำดีๆลูก
อ่า
นี่
ฮะ
เราต้องเป็นกุลสัตว์
นี่ถ้าของขาดนี่ เอ็งไว้รอเนี่ยไอ้นี่คนนี้
คนไหนคนไหน
คนนี้คนนี้
เออ
เออ
ไม่ใช่ทางไง
ไม่ใช่ทาง
อืม
ชอบอย่างชอบอย่างนี้อ่ะ
อ๋อ
ผมชอบแบบนี้นะคะ
มึงจะแตกเกินไปแล้วนะครับ
อ๋อ หนูเอ้ยว่างๆมึงเนี้ยมึงไปศิริราชบ้างนะมึงไปตรวจจิตเวชบ้างเถอะโอ้โห
เอาเอากุลสตรี
อ่า
เอาใหม่
อ่ะร้องให้ดีๆร้องให้ดี
อ่อนแอนแอะ
ดีอ่ะเออ
เออ
เขาลงให้
อะไรวะ
เขาลงให้
เออ
เอาลงมาเว้ยอ่อนแอนแขนอ่อนรูปร่างเหมือนมอนลำเอ่ย
อ่อนแอนแขนอ่อนรูปร่างเหมือนมอนลำเอ ย
เออเออ
เออ
เอา
ร้อน
เดี๋ยวพ่อ
อะ
แม่เพลงทุกคนห้าเม็ดหมดเลย ดูตรงแล้ว
อ่า อ่านี่เอ้ยมันจะจบแล้วเนี่ยคืนเนี้ย
ๆแกลงแกลง แกลง แกลง
อ่า
ลง
เออ
แกให้ฉันลงเลย
ลงเพลง ถ้าลงอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะถีบให้ลง
อ่า
เออ
เอาแล้วนะ
อ่ะร้องให้เออ
ลูกเอ้ยแล้วแข่งเข้าไว้ลูกอย่าให้เขาแข่ง
อ่า
เออ
อะไรเงี้ย
โอ้ย
โอ้โห
อีนั่นอีนั่นยุส่งเลยมึงยุส่งเลย
ลูกฉัน
อ่า
ค่ะลูกส่งนะจ๊ะ
อ่า เอาดิ
อ่ะร้อนหรือร้อน
เอาดิ
ไม่ต้องแล้ว
อ่ะไม่ดังนะ
อ่า
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
นี่เอางี้ดีกว่ากุญแจอยู่ที่มึงไหมมึงจะได้เปิดห้องรอฮะโอ้โห
อ่ะ
ไปเรื่องยาหนูขำครูไปอยู่ตรงนู้นก่อน
อ้าวผิดอีกกูผิดไม่เข้า
เอาเลยกูรอรถเนี่ย
เอาเอาเอา
เออ เออ
อ่ะ
ร่อนกันเถิดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
อะไร อะไรเรา
ร่อนกันเถิดนายเอ๋ยเอ้ยรั
ชาชา
กร่อน
ชาชา
ร่อน
ชาชา
ร่อน
ชา
สี
ชาชา
นวลอ่อนอ่อน
ชา ชาชา
ล่อนแต่ลมต้นเอ่ย
ชา เออสีนวลอ่อน
ร้อน
แต่ลมบนเออ
อยากกันเถิดนางเอ๋ยถ้าเอ๋ยลาแม่ยักษ์ยักษ์หรือยักษ์แม่ยักษ์
เอาว่าโต๊ะติงกันติงติงติงโต๊ะติงกันติงติงติงเอาหัวขี้ควายก็ตาขี้ลิง
อยาก หรืออยากแม่อยากเข้า
โจติงติงติงโจติงติงติงโจไปลาทีลิง
อยากหรืออยากแม่อยากเข้า
โจติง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 โจติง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 โจติงไป
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไหน มันไหมลูกนี่
เขาเล่นกันอยู่ตรงนี้
นู่นพ่อไม่ต้องห่วงฉันละห่วงอีตัวนู้นนู่น แต่ละตัว
เออ
ไง
นี่
ไง
นี่
เฮ้ยพอแล้ว
โอ้
ไอ้นี่
อ้วยเอ้ย
จ๋า
เมื่อคืนมึงยังหลับไม่พอเลยฮะพมิงพระรามมึงยังสนุกไม่พอเลย
มันยังคึกไม่หายเลยจ้ะครู
โอ้โหกูว่าหมดเลย
โห
หมดเลยแทงทวนสอดรักแร้หมดเลย
ก็เห็นพ่อ
ตอนนี้มึง
เขามามันเหลือเกิน
วัน วันนี้มึงมาแทงเคียวอย่างเดียวเลย
เอายัง
เอาสิไป
ว่าอยากหรืออยาก
ชาชา
แม่อยากให้
อ่า
อยากอึ้งอยากอึ้งติดกึก
อะไร
อยากลึกอยากลึกอยากอยากอึ้งอยากอึ้งติดกึกอยากลึกอยากลึกแม่หงทองน้องรัก อยากให้หมดวงเอ่ย
ไอ้วงลายหงทองน้องอยากให้หมดวงลาย
อยากถึงเธอถึงหน่อยเอ่ยเอ่ยมาอยาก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 
เอา
อยากอยากอยาก
เอา
อีมันข้างแล้ว
มึงมึงอย่าว่าแต่มึงเลยกูก็ไม่เอากับมันนะ โอ้
เฮ้ย
โห คน คนอะไรสะโพกแหลมแหลม
มึงก็อยากมึงก็อยากให้เขายักษ์สิ มึงก็อย่างอื่นสิเขายักษ์มาแล้วก็ไปสิ
เออเออ
เราต้องยุบเหรอ
เออ
เออ
ยุบยุบเขาเขายักเลยยุบ
ยุบดิ
อย่างเงี้ยไม่ได้หรอกครูยุบอย่างเดียวเลยสภาพ
ไม่ไม่ไม่
แม่
เขายักมามึงก็ยึดเฉยๆยึดเฉยๆเออ
ยึด
ยึดปักหลักยึดให้เขา เออ
อ่ะแกแกยักมาฉันจะยึดอ่ะเอายังเอายัง
เอาละ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นหมู่บ้านมาละจันมึงเป็นนักรบกูเห็นแต่ละตัว โอ้ยกูละกุ้มใจ
เอาเดี๋ยวจะเริ่มตีสอง
เอามา
แม่ขึ้นเลยแม่แม่กระดุมลงมา
กระดุมหลุด นมใหญ่
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็น
โอ้โห
ให้กูกูจะเช็คกูจะเช็คเสื้อว่าทำไมเสื้อมันเล็กวะ
เอาละยักษ์ยักษ์ถ้ายักษ์เข้ามาใกล้น้องนัก จะโดนเคียวควักตาเอ่ย
ย่องกันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยรา แม่ยองยองหรือยอง แม่ยอง บุกดงอะไรแกแกลกซ่องมือก็แหวกในตาก็มอง บุกดงอะไรแกแกลกซ่องมือก็แหวกในตาก็มอง พบฝูงอีง่อง พวกเราก็จ้องยิงเอ๋ย
พวกเรา ละย่องยิ่งเอ่ย
กัน ยิ่ง ย่องกันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยรา
ชา
พ่อย่องย่องหรือย่อง
ชาชา ชาชา
พ่อย่องฝูง
ชา ชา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 
ย่องมากินถั่ว
ชา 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 ไอ้เอ๋ยถั่วเอ้ยถุงละมั่งวางทองย่องมากินถั่วเอ้ย
แห่กันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลา แม่แถวแถหรือแถเอา
โอ้ยเดี๋ยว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 แกโอ้ย
แม่แถเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเว้ย
ไง
บอย
มึงปั๊บ
บอยเว้ยไอ้นี่ของ
โอ้ย
อันนี้ของกู
ไม่เห็นโอ้หัวหน้า หัวหน้าเผ่า
ของกูแม่
ต้องเล่นหนักหน่อย
แล้วเอา
แม่พันธุ์กูแม่พันธุ์กู มึงอย่าทำอย่างนั้น เดี๋ยวตกจริตเว้ยเออ
อ๋อ
แม่นะลูกแม
เอาแม่เหรอ่
จ้า
จ้าจ้าแม่
เออ
โอ้
จ้าเอาเอาเอา
ย จะเป็นลมแล้วจ้ะ
นี่ เดี๋ยวมึงก็ลงหน้าหนึ่งหรอก
ว่าว่าอะไรจ๊ะ
เออ ฮะ
ว่าอะไร
คดีแบบแม่บัวแม่บัวผันนะ
ลงทำไม
ทำไมล่ะ
ทำไมอ่ะ
โดนวัยรุ่นกระห้าคนกระทืบตายอ่ะ
เอาห้าเลยเหรอ คนเดียวนี่ก็จะตายอยู่แล้ว
เออ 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 อีนั่นก็หัวเราะอยู่นั่นมึงมึงยังไม่เลิกอีกเหรอฮะ เอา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 
แกนี่หวานซะแล้วจะมาลุมอะไรฉัน
อะไรอ่ะ
ฮะ
เอาดีๆไอ้หนูเอ้ย
เออ
เอาไง
รู้จักไหมเนี่ยรู้จักไหม
อะไร
อืมอืม
เอาเอา
อืม
เอาแขนสักที
อืม
เอายังไงตี
อ่า
เอาแผลไหมล่ะ
กลับไหม
อ่ะ
แห่กันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยลาแม่แถวแถหรือแถแม่แถจะลงกันที่น้องไหนตัวพี่จะไปที่น้องนั่นแน่ จะลงเอาที่น้องไหนตัวพี่จะไปที่น้องนั่นแน่
เดี๋ยว พอได้อะไรโยนเขาให้ฉันด้วยนะ
ขาไม่ไหวแล้วลูกเอ้ย
เราได้เบาเปล่า
ขาอ่อนเลย
ทำไม
รุ่นลูกจะมาแถกันที
มันจะหลุดนะไงลูกบ้านอ่ะ
โอ๊ย
นี่มึงบอก งานหน้าบอกป้าน้อยวะ มึงช่วยแล้วเลือกคนที่เข่าคือขาแข้งดีหน่อยเถอะ โอ้โห แต่ละตัว ไอ้นั่นก็หนักล่างอีนี่ก็ล่อนซะจน เวทีกูกร่อนไปหมด
นี่เทพีประจำหมู่บ้านหมดเลยนะจ๊ะเนี่ย
โอ้โห
ไหนจ้ะ
เขามีตำแหน่งหมด
เทพีเลยนะพ่อ
กูถึงว่าเพลงเกี่ยวข้าวถึงศูนย์หายก็เพราะไอ้พวกเนี้ย
เลย
จะลงกันที่หนองไหนตัวพี่จะไปที่หนองนั้นแน่
เอาจ้ะ จ้ะว่าไงจ๊ะ
นกกระสาปลากระแห่เอาแขให้ติดดินเอ่ย
ดินเอ่ยนกกระสาปลากระแห
แ
ติดดินเอ่ย
ห่กันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยราแท้แท้แท้แกตั้งแต่เข่าฉันอ่อนฉันเหมือนว่า
ฉันไปไม่ไหวว่ะ
เอายืนเฉยๆนะ ยืนร้องเฉยๆ
ได้ไหม
เออ
เออเอางี้งี้หนูเออแม่คุณเลย
ว่าว่าไงจ๊ะ
ยืน ยืนเฉยๆไม่ต้องออกท่าแทงแทงแม่จะเอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยเออ
แล้วฉันยืนเฉยๆฉันเข้าไปฉันโดนไหมอะ
ฮะ
ฉันจะโดนไหมเข้าไปอ่ะ
ฉันรับประกันฉันรับประกัน
ไม่โดน
แน่นะ
โดนก่อนเพื่อนเลยมึงเดินก่อนเพื่อนเลยเออ
นิ่งไม่ได้เนาะ
เออนิ่งไม่ได้
ไม่ได้
เออ
ตั้งสติหน่อยนะเหนื่อย
เออ
คุยถึงพรุ่งนี้ไหมเนี่ย โอ้โหใครมาร้องเพลงไม่คุยกัน
ใจใจเย็น
นี่อีสุขุมอีสุขุมวิซอยสิบเอ็ดมันยั่วแล้ว
เอาไหมเอาเอา
เอานะ
เอา
แพ้กันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยลาแพ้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 มาเป็ดน้ำใสแหน่แพ้มาลงหนองเอ๋ย
น้องเอ๋ยลูกเป็ดน้ำใสแหแหมาลงหนองเอ๋ย
ของกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยตาแม่ของของของแม่ของแม่ของแม่ของของ
เออนั่นแหละ
ของเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขัดของมึงกระทืบกูทำไมกูกระถองไง
เขาหยอกเล่นนะจ๊ะ
เกี่ยวกับอะไรกันเนี่ย
ขอบใจมากอีหนูเอ้ยขอบใจมากอุตส่าห์ใจเหลือเกิน
ทำไมพ่อทำไมไม่ปกป้อง
ฮะ
ทำไมไม่ปกป้องลูก
กูไม่ปกป้องใครตัวกูเองยาวไม่รอด
แม่เอาใหม่ขอโทษครับ เอาดีๆนะ
ของไม่ได้ปาก
เอานะ
ของไม่ได้ปาก
เออ
มึงอย่ามึงอย่าไปเล่นกับมันนะมึงหัวมันตีตะโพนอยู่
เอานะถุยกันเถอะของอืมสติผมไปหมดแล้ว
โดนแค่เนี้ย
ของกันเถิดเนื้อนางเอ๋ยเฮ้ยลาแม่ของของหรือของแม่ของค่อยขยับก็จับจ้อง ของให้ถูกนางเอ๋ยนางเอ๋ยเมื่อขยับจับจ้องของให้ถูกนางเอ๋ย
ของกันเถิดนายไอ้รา
ชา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 
ของหรือทอง
เอาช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 าของหรือของแม่ทองแม่มาดิมามามาสิมาเลย
กูยังส่งกูยังส่ง คอนโดเมียน้อยไม่หมด
เอาใหม่แม่จบแล้ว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 
ทองวิ่ง
หมวกแดงอีกแล้วหอมจนหมวกหลุดแล้ว
ท้องนะท้องพ่อท้องกล้าดีก็เข้ามาลองจะโดนกระบองตีเออ
เฮ้ย
จะโดนกระบองตี
ไปเลยไปเออ
ไปกินข้าวกันนะกินข้าวเสร็จแล้ว
เหนื่อยจังว่ะเฮ้ย